สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เราพาทุกคนทุกท่านนะคะมา เที่ยวงานชิมช็อปใช้โอท็อปเมืองสุรินทร์นะคะ ในวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะ กิจกรรมทดสอบตลาดตามโครงการผลิตภัณฑ์โอท็อปโดยเครือข่ายองค์ความรู้ เค บี โอ จังหวัดสุรินทร์นะคะ และโครงการพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์โอท็อปกับปรับสู่การพัฒนา อินเดโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุรินทร์นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันในงานกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ นี่ตอนนี้เราเข้ามานะคะ เข้ามาในงานนะคะ ก็จะเป็นสินค้ากลุ่มโอท็อปพื้นบ้าน ตั้งแต่ผลิตภัณฑ์ที่ทำของมงคลเครื่องมงคลต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นผ้าไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปจุดนี้ก่อนแล้วกันนะคะทุกคนนะคะ เราไปจุดนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้ผ้าไหมนะคะ แล้วก็จะมีตะกร้าหวายจากสารด้วยนะดูเนาะฝั่งนี้นะคะ อันนี้ก็คงจะเป็นของบุทมนะคะ โครงการหวายบ้านบุทมนะคะ ทุกคน โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปสัมภาษณ์กลุ่มแม่บ้านที่นั่งรอนะคะ ค่ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาจากที่ไหนคะนี่
มาจากบ้านจานสังขะค่ะ
อันนี้ อันนี้ของบ้านจานสังขะเหรอคะ
ใช่ค่ะกลุ่มจักสาน
กลุ่มจักสานบ้านจานสังขะ มีสินค้าอะไรมาคะ
ค่ะมีตะกร้า
ตะกร้านี้ทำจากกกเหรอ
กกกับไหลค่ะเอ้ยไหลกับเตยหนาม
ไหลกับเตย
เตยหนาม
เตยหนามเป็นยังไงเนาะ
เหมือนต้นลำเจียกแต่ไม่มีหนาม
อ๋อเหรอคะ
แต่ไม่ออกดอกไม่ใช่ไม่มีหนามแต่มันไม่ออกดอก
อ่า ไม่ออกดอกใช่ไหมคะ
เหมือนต้นลำเจียก
อ่าเป็นเหมือนต้นลำเจียก อ๋อเหรอคะ
แต่ไม่ออกดอก
อันนี้นี่นึกว่าเป็นกกหมดนะคะเนี่ย
ไม่ค่ะเป็นเตยหนามกับต้นไหล
อือหือ ต้นไหลอ๋ออ๋อนะคะ ทุกคน เป็นทำตะกร้าใช่ไหมคะ
ตะกร้า
ใบเท่าไหร่คะนี่
กระเป๋าใบอย่างใบนี้ใบนี้สองร้อยแปดสิบใบนี้สามร้อยห้าสิบ
อ๋อนะคะ
ไม่แพงสวยๆเป็นงานฝีมือ
สวยๆค่ะเป็นกระเป๋าเนาะค่ะ มาจากบ้านได้เลยนะคะ
บ้านจานตำบลบ้านจานอำเภอสังขะ
ค่ะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
จังหวัดสุรินทร์
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ นะคะ แม่แม่สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ อันนี้อยู่ที่ไหนคะแม่
อยู่บ้านหนองแวงพนมดงรัก
พนมดงรักนะคะ อันนี้ผ้าไหมมาจากพนมดงรักนะคะ ทุกคน โอเค มีผ้าไหมวีมี ถุงมือเดือเหรอคะหรือกระเป๋า กระเป๋าค่ะ กระเป๋าน่ารักมากเลยทุกคนโอ้โห แล้วก็มีหมอนขิดด้วยโอ้โห นะคะ นี่ อันนี้มาจากที่ไหนเอ่ย โนนนารายนะคะ ทุกคน ว้าวไปเดี๋ยวเราไปต่อแล้วกัน เราไปดูข้างในดีกว่า ว่าหัวหน้า เดี๋ยวเราเข้าจุดกลางก่อนดีกว่า ก็ท่านรองผู้ว่านะคะ กับคุณแม่นะคะ นี่นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราฝั่งเข้าฝั่งนี้ก็ได้ ของหัวหน้าแล้วก็รองผู้ว่านะทุกคน เข้าฝั่งนี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปสัมภาษณ์เพราะว่า ท่านรอง ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ไอ้นุชบาหนูหนู search เข้าไปค่ะ search นุชบาผ้าขาวม้า เขาจะออกแบบ เนี่ยแบบเขาแบบฝีมือเราดีขนาด
นะคะนะคะทุกคน
ดีกว่าเขาอีกนะ นุชบาผ้าขาวม้า ใช่ค่ะดี อำนาจจะมี กรมพัฒนาชุมชนกับกรมพัฒนา สั่งเขา เป้อะไรขาย
บอกว่าของเยอะๆเขาขายไปหมดแล้วเลยว่าทีนี้
แต่เวลานั้นจริง
เออ
พูดจริงค่ะจริงค่ะ
เปล่า
คืนนี้หนูก็แย่งเข้ามา
อันนี้นะ ใครออกแบบให้
เป็นของสำนักศิลป์
ใครออกแบบ
หรือว่าจะให้หนูถอด
ไม่ใช่ไม่ได้
ขออนุญาตนะคะ
มันประกอบด้วยลายอะไรบ้างเหรอ
นึกว่าจะให้ถอด มันเป็นมันเป็น
เอายืนอยู่นั่นแหละแม่ทางนี้อธิบาย
อ๋อ ค่ะก็มันจะเป็นวิถีชีวิตความความความเป็นอยู่ของคนในโคกตะเคียนนะคะตั้งแต่ศาสนาวัฒนธรรมการอยู่การกินแล้วก็การร่วมแรงร่วมใจกันของท้องที่ของถิ่นค่ะ
ไอ้ข้างล่างเป็นอะไร
ขออนุญาตนะคะข้างล่างสุดเนี่ยเป็นเป็นลายอัตลักษณ์ที่ที่เป็นสัญลักษณ์ในเชิญความร่วมมือของของหน่วยราชการค่ะแล้วก็ประตูด้านล่างเป็นประตูที่เปิดกว้างรับสิ่งใหม่เข้ามาในตำบลตลอดเวลาค่ะ
ตัวล่างปีก นั่น เป็นช่องโจม
มีมีกระทั่งอันนี้ผ่ามะนาวค่ะท่าน ขออนุญาตนะคะแล้วก็หัวใจก็คือความรักใคร่กลมเกลียวกันค่ะมีฮอดฟุตบอลอะคาเดมี่ด้วยนะคะ
ไอไอ academy คืออะไร
อ่าเป็นเป็น
ไม่ไม่ไม่เป็นตราโลโก้เขาบอก
ค่ะใช่มันเป็นรูปฟุตบอล
ของหินโคน academy
ค่ะหินโคนก็คือเป็นหลักศิลาจารึกที่เป็น
เดี๋ยวเราดูสัมภาษณ์ก่อนนะคะทุกคน
เป็นเส้นทางเดินทางสมัยโบราณนะคะ
ของท่านรองผู้ว่า
เป็นที่สักการะ
ราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะ ท่านวสันต์เชียงชนะนะคะ
ค่ะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือศาลปู่ตาศาลพ่อปู่
นี่เรามาทันท่านพอดี
นะใส่พระสิงห์ได้
ค่ะก็มีเหตุมีเหตุ story อยู่หลาย
อ่า
หลายครั้งเหมือนกัน พ่อปู่มาเองขึ้นเอง
แหมพวกปู่มาเองเลยค่อยสบายเลย
ต้องทำพิธีบวงสรวงจนกว่าจะได้ละ
ก็จะเป็นงานโอท็อปนะคะทุกคน
คือออกแบบดีแล้วลายแต่ว่า อันหนึ่งก็คือว่า ถ้าใส่เรื่องราว มัน หาคนเห็นไม่ได้ บางทีเราใส่ มันเหมือนสุรินทร์ร้อยสีพันลาย พอเราจะบอกว่าลายไหนที่ลายไหนที่เป็นเอกลักษณ์ของคนสุรินทร์ หาไม่ได้ เยอะเกินไง เราจะรวมกันไม่ได้ลายโบราณเจ็ดลาย ลายนั้นลายนี้นะครับ ราชินสมัย ราชาจะทำพรม นะ เออของเรามันมีลายเยอะไงมันไม่เหมือนกับของ ร้อยเอ็ดสาเกตอำเภอจบ ไอ สารคามสร้อยดอกหมาก ของเขามันไม่มีลายเยอะแบบเรา ก็นี่แหละถึงบอกว่าเรื่องราวมันเยอะเกินไปในอำเภอกาบเชิงในตำบลโคกตะเคียนเอามาใส่ มันก็เยอะไปหมดเลย
ให้ในชุมชนภูมิใจว่าเรื่องราว
ใช่ แต่เวลาเราอธิบายลายเนี่ย เป็นวิถีนะวิถี แต่ไม่ได้ว่าอะไรสวยอยู่แล้วแหละแต่ว่า มัน จำไม่ได้นะว่าอธิบาย
ค่ะลวดลายผ้าไหมนะคะ หลายลวดลายนะคะ ต่างชุมชนเหมือนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะที่บอกนะคะ ก็จะมี เอกลักษณ์ผ้าไหมเมืองสุรินทร์มีอยู่ เจ็ดลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์นะคะทุกคน แล้วก็เสริมแต่ละกลุ่ม มันก็จะเสริม ตามที่อยู่ของแต่ละชุมชนจัดเข้ามา ก็ทำให้ผ้าไหมเรา หาความ ที่เป็นจุดยืนแล้วก็โดดเด่นให้ได้นะคะ หาความจุดยืนแล้วก็โดดเด่นในเรื่องผ้าไหมให้ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปจุดนั้นนะ เลยนะคะ อันนี้ก็คุณแม่คะสวัสดีค่ะ อันนี้กลุ่มที่ไหนคะ
มาจากอำเภอชุมพลบุรี
ชุมชนบุรีคะชุด
นะคะ นามเสียงช้างนะคะ
สินค้าอะไรบ้างคะแม่วันนี้
สินค้าของเรานะคะก็จะมี ข้าวกล้องออกผสมธัญพืชรสงาดำนะคะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เมื่อก่อนนี้ยังไม่ได้พัฒนา
ค่ะ
แต่ตอนนี้ได้พัฒนาแล้ว
อ๋อ พัฒนาแล้วอ๋อ
โดยพัฒนาชุมชนพัฒนาจังหวัด
อืม
สพชได้ได้นำมาพัฒนาให้
อืม
แต่ทีนี้ผลิตภัณฑ์ที่ ที่เราทำขึ้นมานั้น ผลิตมาจาก เป็นการแปรรูปเอาข้าวมาแปรรูป
อืม
ทำเป็นข้าวกล้องงอก
อืม
ตัวนี้เป็นข้าวกล้องเก้าสายพันธุ์
อืม
นะคะ ก็จะมี หอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะ
อืม
คะแล้วก็ข้าวกล้องงอกเอ็นสี่สิบสาม
อืม
ข้าวกล้องงอก ไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องงอก หอมมะลิแกง
อืม
ข้าวกล้องงอกข้าวเหนียวดำข้าวกล้องงอกทับทิมชุมแพ
อืม
ข้าวกล้องงอก กิมหัว แล้วก็ข้าวกล้องงอกสาสังหยดและข้าวกล้องงอกหอมนิลเป็นเก้าสายพันธุ์
อืม เจ้าสายพันธุ์เอารวมกันเหรอคะแม่
เอารวมกันค่ะ
อืม
แล้วก็จะมี ข้าวกล้องอีกนะคะ
อืม
นี่หอมมะลิหนึ่ง
อืม
ตัวนี้ไรซ์เบอร์รี่ไรซ์เบอร์รี่อันนี้เป็นจมูกข้าว
อ๋อ
ใส่เข้าไป ผสมกับธัญพืช
กินด้วย
ธัญพืชของเราก็จะมีทั้งหมด
ได้ทั้งกายทั้งใจ
เก้าชนิดเจ็ดชนิด
อืม
นะคะ แล้วก็มีถั่วมีงาด้วย
แล้วมีธรรมะ
รวมแล้ว ตอนแรกก็จะเป็นตัวนี้นะคะ
ก็เป็นน้ำ
เป็นน้ำนะคะเราก็เลยมาพัฒนาเป็นผง
อืม
ไปซีได้
อืม
เป็นผง นะคะพร้อมชงดื่ม
อืม พร้อมชงดื่ม
แต่
อ๋อ
นะคะ
ค่ะค่ะอ่า
แล้วเราก็
เพราะว่าอันนี้ได้รับรางวัล
ได้รับรางวัลรอง
ชนะเลิศอันดับสองจากที่ไหนคะแม่
อันดับสอง จาก สำนักงานเทคโนโลยี แห่งชาติ
โอเค
ว่าเป็นอาหารธรรมชาติ นะคะเป็นอาหารที่เรารับรองมาตรฐานปลอดภัย นะคะแล้วก็เราพัฒนามาเป็น
เซรั่ม
เซรั่ม
อืม
มีบำรุงผิวแล้วก็โลชั่น
เอา
นะคะ
เยี่ยมเลยนะคะมาจากอำเภอ
อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นี่แหละ
ชุมพลบุรีนะคะจังหวัดสุรินทร์นะคะทุกคน
แหล่ง
ว้าว
แหล่งข้าวหอมมะลิที่ดังที่สุดในโลกแหละ
ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่คะคุณแม่ เป็นทำงานเกี่ยวกับอะไรคะ
เอ่อเมื่อก่อนนั้นเป็น ค่ะ แล้วเกษียณออกมาได้ประมาณหกปี
อืม อืม
นะคะก็เลยมาต่อยอดตัวผลิตภัณฑ์ของเราซึ่งแต่ก่อนเราก็หานวัตกรรมนะคะว่าที่อำเภอของเรามีนวัตกรรมอะไรที่มีอะไรที่จะมาสร้างเป็นนวัตกรรมได้บ้าง
อ่า ค่ะ
เราก็เลยหยิบเรื่องข้าวมานะคะมาพัฒนา
อืม เราเล่าเรื่องข้าวของเรา
เอาข้าวของเรานี่แหละข้าว
นะคะ ใช่ ที่อยู่ในท้องถิ่นแล้วก็
เรานี่แหละค่ะ ค่ะ
ใกล้ตัวเราจะต้องทุกวัน
ใช่ ใช่ค่ะ
นะ
ซึ่งข้าวกล้องเนี่ยมัน มันมีประโยชน์มากอยู่แล้วทำอย่างไรเราถึงจะได้สารอาหารตัวนั้นมา
อืม
ได้บำรุงสุขภาพของเราได้เต็มที่
ค่ะ
นะคะเราก็เลย ทำมาได้สิบกว่าปีแล้วค่ะ
อืม
กว่าจะพัฒนามาตรงนี้ได้นะคะ
ค่ะก็ดีใจค่ะคุณแม่ดีใจมากๆเลย
ชิมไหมคะลองชิมให้หน่อยค่ะชิมให้หน่อยค่ะ
ลองชิมเลยค่ะ ชิมเลย
อยากชิมอยากชิม
โอเคค่ะแม่โอเคค่ะอยากให้ชิม
อันนี้จะเป็นรสหวานนะคะ ชอบไหมคะรสหวาน
จืดก็ได้หวานก็ได้ค่ะ
มีรสจืด
จืดก็ได้ค่ะ
เอารสจืดมาหน่อย
ขายขวดเท่าไหร่คะแม่
เอ่ออันนี้อันนี้ไม่ได้ขายเป็นขวดค่ะขายเป็นซองค่ะ
อ๋อ ที่เป็นซองใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นซองนี่แหละค่ะ ซองถ้าถ้าเป็นซองก็เปิดซองละห้าสิบบาทเราสามารถชงได้สองแก้วกาแฟ
อ๋อเหรอคะอ่า
ค่ะ แล้วอันนี้เราจะ บรรจุในนี้สิบสองซอง
อืม
นะคะ
ก็รสชาติดีค่ะแม่ ค่ะ
อร่อยไหมคะ
ขอบคุณอร่อยค่ะขอบคุณนะคะที่แนะนำวันนี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะโอเคนะคะระหว่างงานโอท็อปนี้ไปไหมว่างานผ้าไหมนี่ได้ไปไหม
ขอบขอบที่ อันนี้ยังใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
ที่ได้ไปเพราะเราเรียนไม่ทันเพราะตอนนี้กำลังพัฒนาเป็น
ค่ะ
ยู เอช ที
อ๋อค่ะค่ะ แล้วเรามีสื่อสารทางออนไลน์ขายได้ยังไงขาย สั่งสั่งกันสั่งได้ที่ไหน
ทางออนไลน์ก็มี สนใจก็ นะคะ
add ไลน์
add ไลน์เป็นเพื่อนกันนะคะสั่งได้
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะโอเคสแกนไลน์ได้เลยค่ะโอเคค่ะค่ะไปละครั้งเนี่ยเดี๋ยวท่านท่านรองจะมาแล้ว อันนี้คืองานโอท็อปนะคะจากหลายหน่วยงานนะคะทุกคน แล้วก็มีผ้าไหมนะคะ จากทั่วสารทิศเลยนะคะทุกคนว่า เก็บให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกัน เดี๋ยวเราจะหาหาที่จบแล้วนะคะ หาที่ลงละ จุดไหนดีเรามาจุดนี้ดีกว่าเสียงไม่ดังหรอก โอเค นี่ข้ามหลากหลาย อันนี้มาจากจุดไหน คะสวัสดีค่ะ มาจากจุดไหนคะเนี่ยอำเภอไหนคะ อำเภอปราสาทนะคะโอเคนะคะ วันนี้มีผ้าไหมใช่ไหมคะ อืมผ้าไหมเป็น เป็นลายอัตลักษณ์ใช่ไหมคะ
รักลายประยุกต์
ลายประยุกต์นะคะทุกคน ก็สนใจนะ วันนี้ก็มาเปิดแล้วก็ เดี๋ยวเราจะเข้าๆเพราะว่าเวลายาวแล้วนะทุกคนแล้วก็จะมาพระเซลนะคะ ค่ะจุดนี้สวัสดีค่ะ อันนี้ของศรีนรงค์เหรอคะ
สี
ใช่จำได้ค่ะเพราะว่าเป็นผ้าเซลนะคะโอเค
สีนรงค์ด้วย
ศรีนรงค์สวยศรีนรงค์ก็วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงเราก็มา เก็บบรรยากาศนะคะในงานโอท็อปสาธิตงานโอท็อปจังหวัดสุรินทร์ของเรามีหลายอย่างนะคะหลายอย่างมากมายเลยนะคะ ในวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีทางช่องของเรานะคะที่ได้มาแนะนำให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันผ้าไหมสุรินทร์หลากหลายร้อยสีพันลายและก็ หลาย ๆ อย่างที่ทำจากข้าวหอมมะลินะคะ ของสุรินทร์ของเรานะคะ ก็ดังไกลทั่วโลกนะคะ อยากให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมนะคะ กันในวันนี้นะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่าคลิปของเราก็คงจะได้ประโยชน์นะคะ และสาระน่ารู้กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดแอดมินต้องกราบประทานอภัยเพื่อนซีในนาทีนี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ